เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย พบกันอีกแล้วนะครับผมที่วัดป่าภูเขาแดง อาตมาพระฐานกโรนะครับผม <coughs> ตอนนี้อาตมา อยู่แถวจุดชมวิวของทางวัดนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็น จุดพิเศษนะครับ ซึ่ง จะบอกว่าเป็น แกรนด์แคนยอนของที่วัดก็ได้นะครับ พูดง่ายๆคือตรงนี้มันจะแรงมากนะครับ เวลาหน้าแรงมา หรือว่า เวลาที่ฝนไม่ตก เพียงแค่สองวันนะครับ มันก็จะแห้งไปหมดเลย นะครับ ก็ เนาะธรรมชาติ ก็เหมือนกับ เราไม่ได้ฟังธรรมะนานๆนะครับ เราไม่ได้ไตร่ตรองเรื่องธรรมะ บ่อยๆ จิตใจเราก็ เหี่ยวแห้ง นะครับ เหมือนกับเวลาที่ฝนไม่ตกดินมันก็แห้ง นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับผม จะเป็นส่วนของบริเวณหน้าวัดนะครับ ก็อาตมาคิดว่า ต้นไม้ที่สามารถปลูกได้หรือว่า อยู่ได้ก็น่าจะเป็นอินทผลัมเนาะ เพราะว่ามันทนแล้งได้ดีนะครับผม แต่ว่า ช่วงหน้าหนาวนะครับ พระอาจารย์บอกว่า โอ้ตรงนี้นี่สุดยอดนะครับ อากาศดีนะครับผม ถ้าภาษาบ้านเราหรือภาษาอีสานก็จะประมาณแบบว่า ลมพัดวีวีนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันโล่งนะครับ บางทีก็มานั่งสมาธิตรงนี้ได้นะครับ หรือบางทีญาติโยมก็ มากางเต็นท์นะครับ มาปฏิบัติธรรมในช่วงหน้าหนาว ก็ดีนะครับผม